วันนี้ก็เลยให้ลองมาก่อนวัน
อย่าเพิ่งลงลูกนั่งก่อน
สัมภาษณ์ก่อน
อย่าเพิ่งลงลูกนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
นี่ขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ขึ้น ตั้งแต่เดือนสิงหาค่ะ วันที่ 25ที่ผ่านมาค่ะ
อืม
แรกแล้วก็มาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ2-3 วันมาเนี่ยน้ำขึ้นเยอะ ถ้าระดับตรงนี้ก็ประมาณเมตรกว่าค่ะ ตรงนี้ก็เลยหัวเข่าแล้วค่ะ เด็กไม่สามารถลุยได้แล้วค่ะตรงนี้พายเรือไปรับตรงที่จุดตรงนู้นค่ะศูนย์เด็กเล็ก
ก็คือผู้ปกครองเขาจะ
เอาลูกมาส่งไว้ตรงที่ศูนย์ตรงนู้นค่ะ
อืม
แล้วก็ครูก็จะพายเรือไปรับนักเรียนค่ะ โรงเรียนไม่มีเรือใช้ค่ะ อันนี้ต้องขอยืมเทศบาลทำเรื่องขอไปค่ะ ใช้ทุกปีนะคะ
อืมแต่ก็ไม่มีเรือ
แต่ก็ไม่มีเรือ
อืม